หมายสูงพี่น้องผู้ปันแห้งช่องข่าวใต้ News Official เฮาคาดังเสงเมื่อในพบทบกันในวันที่ยี่สิบห้าเดือนมาร์ชปีสองพันยี่สิบสองปีได้สองพันหนึ่งปากสิบหกนี้ตกแม่นในวันศุกร์ในคาแลเตเอาตั้งสามหัวข้อข่าวเสมาผักตอนถึงพี่น้องเฮาข่าวกว่าในค่ะอ่อนตั้งสุดก็เฮาคามาด้วยนะหัวข้อข่าวที่หนึ่ง UEC จุ้มซึกมันปืนเผาเตแดบตัดเอาตั้งพิษปาตีนกยุงและปาตีโฮเสือย้อนปาร์ตี้นกยุง NLD และเงางุนดีโมคราซีเจอคือไต้หือปาร์ตี้โฮเซอร์ SNLD หลุดห้ำตาเข้าปันทัดสายไม้เงินแหล่ผู้เข้าจุ้มคอมาชินปังเลือกตั้งภายใต้กุ้มกำจุ้มซึกมันอู้ขินมองอู้ลาดว่าเตเอาตั้งพิษไว้หลังวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนมาร์ชปีสองพันยี่สิบสองอันเป็นวันตับซึกมันในในยาวเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนมาร์ชปีสองพันยี่สิบสองเดือนสี่ลองแปดค่ำปีได้สองหนึ่งบาทสิบหกนี้คอมมิชชั่นปังเลือกตั้ง UEC ปืนเผาว่าเตแทบตัดเอาตั้งพิษปาร์ตี้นกยุง NLD และปาร์ตี้โฮเซอร์ SNLD ย้อนสองปาร์ตี้ในหลุดห้ามลองตาเข้าปันทัดสายไม้เงินว่าไหนผู้เข้าจุ้มปาร์ตี้นกยุง NLD อู้จ่อถ้วยลาดว่าตียอบกุมทิ้งไว้ผู้อ่อนโหในปาร์ตี้เสคัดสายตาเดกดทัดสายไม้เงินเจืองไหนมันอ่ำมันแม่นซ้อมเปิงในเย้าคอมมิชชั่นปังเลือกตั้งอ่ำแม่นซ้อมปากเปิงและอ่ำเข้าตั้งกันอ่ำจะซุ่มเป็นตั้งกันและเฮาคาก็อ่ำยอมหับนางเงาไล่ตียอมไว้โหเปาปาตีตั้งหมดในซ้ำมาเฮ็ดซึ่งในในอ่ำแม่นลองมันแหละอ่ำมีที่ยุ่มยำไลในเย้าผู้นำในกูลองลองหนึ่งปาร์ตี้โฮเซอร์ SNLD ใจเกี่ยวทุนลาดว่ามากดทัดด้วยตีลุ่มปาร์ตี้เฮาก็ไลอยู่ก้วยกะเจอไล่เจ้าอาณาลงเสเจอเฮาเอากว่าปันกดทัดซึ่งนั้นแต่อ่ำยอมหับไลว่าไหนเฮาคาอ่ำปันกดทัดแต่อ่ำใจเฮาคาอ่ำกว่าไลหนังเขาห้องก้วยเขามาทัดตีลุ่มไลอยู่เก่าเจอมาตีนายแลตีไลมาแต่อ่ำเจอไลมันเจอไลเจ้าอาณาลงแหตีไลเอามาปันทัดตีนายเออในแต่อ่ำป้อแมนลองแมนตั้งมันในจึงเมืองในปาร์ตี้ NLD USDP SNLD ANP เจอปาร์ตี้สี่อันในมีในเมืองใต้ก้วยอ่ำป้าปาร์ตี้เสในเสการเตสืบเฮ็ดสร้างกว่าตั้งนานั่นเตมีตีป่องสังกาหือไหนจุ่มอยู่อีสี่ก็วนด้วยแลลองเข้าตั้งกันปังเลือกตั้งอันในแลจุ่มอันเตเข้ามาซ้อมปังเลือกตั้งในเตมีก้นเมืองยุ่มยำไลกาหือก้นเมืองเตกำแถมกาหือไหนเขาถูกลีวนอยู่เกามีสุนเฮ็ดไลเออเกาเตเฮ็ดสร้างกว่าไหนป่องว่าเป็นหนังเจ้าอาณานั่นน่ะในแต่มีในองค์มือเขาก้อยน่ะอันเขาปันฟังแต่มีอยู่คอหนึ่งการอันเขาเฮ็ดกว่าอันหนึ่งพรปังอันเตเกิดขึ้นจอมตั้งหลังเขาแทบตัดเฮ็ดกว่านั่นเขาถูกลีและนับสอนป้าอยู่ตาเตกึดแปดและย่าแปดปาตีหนึ่งอันในงายอยู่ก้อยกะลูกตีนันเสพรย้อนอันเดสืบเป็นมาเจอนั่นก็เขากาเตและนับสอนอยู่ตอบรัดในหนังไหน จุ้มคอมมาสินปางเลือกตั้งป่องแล้งถึงปาร์ตี้นกยุง NLD และปาร์ตี้โฮเซอร์ SNLD ลองตาเฮาเอาสายไม้กว่าปันกดทัดปอกสองนั่นดูทำไว้แลซ้อมหนังปักเปิงต่างไม้พังปาร์ตี้การเมืองมาตราเศร้าสี่เสปันต่ำปาร์ตี้กึดย่างสามปีอำกาสั่งถึงถูกยาแปดปาร์ตี้ไล่ในเย้าผู้เข้าจุ้มคอมมาชินปางเลือกตั้งอู้ขินมองอู้ลาตีปางซับแรงแจงเข่ากว่าหนังไหน ไว้หลังวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนมาร์ปีสองพันยี่สิบสองนั้นคอมาสินปังเลือกตั้งเตจัดเฮ็ดปังกุมแตบตัดเย้าสั่งเตปืนเผากว่าคอไลแตบตัดนั่นในเย้าก้วยกาตีเนอปังซับแรงแจงเข่านั่นเตเอาตั้งพิษเซิงหือในนั่นแต่อำไลลัดกว่าป้าในเย้า จอมหนังปักเปิงต่างไม้พังปาตีการเมืองมาตราเศร้าสี่นั่นเสเงินกองกลางปาตีการเมืองเงาไล่ลองเจอสอยทิ้งซิมอันปาตีเปิงไว้ ลองเอ็นแห้งก้นปาตีการเมืองเจอในเมื่อป่นมาณเหลินเฟฟารีปีสองพันยี่สิบสองนั้นจุ้มคอมมาชินปังเลือกตั้งไล่กดทัดกว่าอยู่ว่าไหน ปาร์ตี้นกยุง NLD และปาร์ตี้โฮเซอร์ SNLD ในเนื้อปังเลือกตั้งปีสองพันยี่สิบป่นมานั้นเป็นปาร์ตี้อันไล่แคบกังเสอนำเสเปิ้นในเมืองโฮมตุ่มว่าไหนไล่หูจอมข้อมูลข่าวมีหนังไหน หัวข้อข่าวที่สอง จุ้มซึกมันปันขว้างจัดเฮ็ดปังต่อร้องในเจเวงยองหอย เอาข้ออ้างว่าหาเงินกองกลางตาก่อสร้างห้องอาบน้ำห้องไผ่จ้องหมุนเสาที่วันกุ้งสะณเอิงตะแลอู้เจเวงยองหอยเซตอนตนตีในเสจุ้มซึกมันปันขว้างจัดเฮ็ดปังต่อร้องในเย้า กวนเมืองในปืนตีลัดเนตีสื่อเขาว่าเฮาคาไลห้าผู้แต่เขาเอาเงินหมอนตีปลิกมันไผ่เกี่ยวข้องเขาหนึ่งวันเช้าสี่จูมองเหลเงินมันหนึ่งแสนปีเสจัดเฮ็ดปังต่อร้องคาออปลิกมันเขาก็นุ่งโคก้นเฮินเสมาต่อร้องว่าไหน ปังต่อร้องในเดจัดเฮ็ดเมื่อวันที่สิบสองเดือนเฟบรุยปีสองพันยี่สิบสองนั้นมาเขามอนเงินตีไผ่อุปเปิงอันอยู่ภายใต้กุ้มกำของสีซึกมันและปลิกมันในปืนตีเสจัดเฮ็ดปังต่อร้องมาหันต่อถึงวันเมื่อในว่าไหน ย้อนปังต่อรองในเสจังเตมีมาลงโจรกันจักขุดกันเอาไหลโคของกันเจมซื้อในแหล่ก้นเมืองในปืนตีเตะหลอมไม่เจอไว้อยู่ในเย้า เมื่อวันที่สิบห้าเดือนมาร์ชปีสองพันยี่สิบสองต่อถึงวันที่ยี่สิบเดือนมาร์ชปีสองพันยี่สิบสองนั่นก็จุ่มซึกมันปึดปังต่อร้องในห้องปลิกมันเว้งเมืองปั่นเสตอนลังคือจึงได้ปดจันเหมือนกันว่าไหน ไว้เสจุ่มซึกมายึดอำนาจจึงเมืองมาในก้นเมืองไหลทบเพให้แห้งมากูมือกูวันเหมือนหนังปัญหาเพยาเมากำปังต่อปังร้องก็เหลืองนำมามังเจเวงจุ่มปลิกมันเฮ็ดปังต่อร้องในตับปลิกมันเสื้อในมาแหล่วันเมืองอ่ำมีลองห่มงำใหม่มีตราลูออฟลอมอกกาหือในนั่นแตกแรงลีอยู่ยาวไหลหูจอมข้อมูลข่าวใต้รอแล้วออกในมีไว้หนังไหน หัวข้อข่าวที่สามฟินแลนด์สวีเดนพึกซึกโฮมกันตาหับมือจอมรอชา ซึกฟินแลนด์และสวีเดนโฮมกันพึกซึกจอมจุ้มหนาโตตีนอร์เวย์ตาเพิ่มลองจำเจอกันไผ่ลองมันนิมเซาตาหับมือจอมเพปุ่นแปนตีรอชาวาไหน การพึกพ่อนซึกโฮมการปอกในมีชื่อว่าโคลิสปอนจัดเฮ็ดสองปีหนึ่งปอกเนอแลนลินห่างไกลนอร์เวย์ปอดห้องและสวีเดน สวีเดนส่งซึกกว่าหนึ่งเหงหกปากก่อและฟินแลนด์หกปากแปดสิบก่อเสพึกพ่อนกว่าจอมจุ้มนาโตอันมีตับซึกนอร์เวย์อ่อนโหนั่นนายเอา ซ้ำว่าการพึกพ่อนซึกฟินแลนด์สวีเดนและจุ้มนาโตในจัดเฮ็ดมากูปีอยู่เซตะก้วยกาในปีในเป็นที่อันราชาเขาเฮ็ดปังตึกตั้งอยู่เคว้นขอบขบไล่หนึ่งเหลินวันที่ยี่สิบสี่เหลินมาร์ปีสองพันยี่สิบสองในเยาแล เฮ็ดให้การพึกพ่อนซึกในเหมือนเตมีลองจำเจอกันเตอมาหรือเสมือป่นมานั่นในเยา การพึกพ่อนซึกปอกในมีเยงอันเหลือเส เตเป็นการพึกพ่อนกันซึกโยโย่และเขาว่าเหมือนกันตั้งการหางแฮนแต่ลองมันนิ่มเซาหับมือจอมเพอันมาป่นแปนเสื้อในในเยา ลองอันรชาเฮ็ดปังตึกจอมอยู่เครนในเฮ็ดให้เสียงก้นเมืองในสวีเดนและฟินแลนด์แหลกลายกว่าลูกตีอ่ำหันลีจอมลองเป็นผู้เข้าจุ้มหนาโตเสอยู่ไว้ในแก่กลางก้วยนั่นเฮ็ดให้ก้นเมืองสวีเดนและฟินแลนด์กำน้ำ หันลีกำแถมจอมลองเป็นผู้เข้าจุ้มหนาโตเตอมาอยู่เยา ซ้ำว่าไผ่ตับซึกตั้งสองไผ่นั่นอ่ำไลแหนปันทหารถึงสังเกี่ยวเลยลองในเสตา ก้วยกาลาดว่าสั่งถึงเข้าย้ำอันกึ่งตันไหนพร้อมเตปืดเส้นตั้งเข้าโฮมจอมจุ้มหนาโตอยู่ซ้ำว่าภายตั้งลงปองจึงนั่นอ่ำไลปืดเส้นตั้งตาเตเขาเป็นผู้เข้าจุ้มในเสตาก้วยกายอมรับว่ามีลองปืดอุบโอกันในการเมืองเกี่ยวเลยลองในอยู่ในเยา พ้องหลงภายนอกเมืองเมืองราชายำบันฟางเมื่อเลือนจันนวรีปีสองพันยี่สิบสองนั้นว่าสังสวีเดนและฟินแลนด์เข้าเป็นผู้เข้าจุ้มหนาโตในซึ้งเตไลหับมือจอมลองตุ่มตอบขึ้นไผ่การเมืองและไผ่การซึกราชาอันอ่ำเงื้องเวไลนั่นว่าไหนไลหูจอมข้อมูลข่าวมีหนังในค่ะยินส้มขอบใจเหย่อนำถึงพี่น้องผู้ปั่นแห้งเฮาเขาเหย่อนำอยู่อ้อสังว่าพี่น้องเฮาเขาไปไล่ติดตามไหนแค่นตอเต็กปันหิงลำลำนั่นสีกำขะหนังฮือเตไลฮุกคึดตันแลข่าวเงาเงาลายวันเมืองอันเป็นอยู่กวนวันนั่นค่ะเมื่อสูงดังเซ็งค่ะ